มันเลย
สบายดีสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้สะแพงกาสิมา เฮ็ด ข้าวปุ้นน้ำหน่อไม้คือว่าวหั่นแหละพี่น้องเนาะนี่กำลังซอยซีนพี่น้อง กำลังสิต้มน้ำซุปเนาะ กำลังซอยซีนพี่น้องยุ่งก็หลายหลายคำบัดนี้
ป้าย่าอันนี้มันโคตรมันเลย อ้าวมันเป็นฝาเนาะมึงอย่าเออ อุ้ย
สะแพงก็สิซอยซีนแล้วก็สิขั่วก่อนนะพี่น้องเนาะ เพื่อความบ่ให้มันคาวพี่น้อง
นี่ฟ้าใส่แล้ว
กระดูกหมูนะสิข้าวปุ้นน้ำ
ล่างแล้วฟ้า
หน่อไม้กระดูกหมูพี่น้องคือน้ำเพิงอะไรพี่น้องแต่ว่า
มันบ่ได้ไล่มันบ่ได้มันดอกฟ้าบ่ได้มันเลย
เราเฮ็ดอัน
กูล่างเจ้ากูยังบ่ได้เห็นเขาประมาณเลยฟ้า อ่ะมึงลองจับอันนี้ดู มันมันอยู่แล้วฟ้า ล่างเลยสิปีสีแทงโต ได้เดี๋ยวฟ้า อันนี้กินแล้วนะมาแหล่หลินแล้วล่ะแหล่หลินในห้องเปื่อนล่ะ
อ่าพี่น้อง สะเพนกระสิขัวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขัวแล้วเราก็ให้แบบว่าซีนมัน เอาน้ำนัวออกพี่น้อง
นี่มันเป็นอย่างนะคะเนาะของคุณเป็นอะไร ป้าหน่วยมึงก็ต้องบอกมึงบอกหน่วยมึงเลยเด้ออารมณ์หลอนแน่ของกูก็จะเนี่ยแล้วก็ของเนี่ยใส่กำลังไปกรอบใส่ กรอบ
ป้า
ก็สั่นนะคะกูสี่ขันกูลง
ป้า
ก็ลนให้มันเปื่อยก่อนเนาะแล้วเราจะ
ไปเห็นกูลงไปกูอยากกูตบหน้าเลย
ปลาให้มันสดก่อน อ่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็เตรียมเดี๋ยวเนาะ ผักมีผักเสริม ผักเสริมพี่น้องอันนี้ก็หอมผักอัน นี่ แม่สะแพงมากมาก บัวละพาพี่น้องกินกับเฟอกับหยังกระแส มีสลัดนะพี่น้องเนาะมีผักบัวพี่น้อง แล้วก็นี่น้ำเฮากำลังผุด กำลังผุดนะพี่น้องผักผุดแล้วสักแพงตื่มน้ำอีกนะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีหมักถั่วกับนะพี่น้องเนาะหมักถั่วแก้มพี่น้อง ผักมีครบสุดเลย เดี๋ยวให้หมอผุดคักๆนะพี่น้องสะแพงก็สิเอา หน่อไม้มาลงนะพี่น้องเนาะ กระดูกหมูก็เริ่ม เปื่อยแล้วพี่น้องเปื่อยแล้วสะแพงหัก ตื่มน้ำอีกนะพี่น้องเนาะตอนนั้นก็ใช้น้ำน้อยเพราะว่าอยากให้กระดูกหมอมันผดไวๆพี่น้อง น้ำซุปกระดูกหมูพี่น้องเนาะ ซื้อกระดูกหมู ว่าสิซื้ออันนั้นมาใส่ มันบ่มีแม่สะแพงหดลงไป มาเด้อพี่น้องมาเด้อมากินน้ำกัน โอ้ผู้ถ่ายกินกับพี่น้อง จักหน่อยเนาะ
กินเพชรไปหลายๆเลย
หืม
กินเพชรไปหลายๆแล้ว
ฟ้าเห็นถั่วงอกเออบ่ อ่าพอพี่น้อง
มันออกงาน
เสร็จเรียบร้อยเนาะ
แม่ค่ะผมยัง
ตอนหน่อไม้พี่น้อง เน้นๆเลย
ศูนย์หนึ่งเก้าเก้าศูนย์หนึ่ง
จะตัก
บุฟเฟ่ต์บ่
บุฟเฟ่จ้า
บุฟเฟ่ต์ตั้งไฟตั้งมันบ่
อืม มา
แป๊บเดียวค่ะเหลือเพียง
แม่โอ้ฮอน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 โอ้ เหี่ยปีก็เป็นอะไร
เห็นยัง เปลี่ยนเอาน้ำไม้สร้างมาใส่หน่อยจ้ะ
เออยานามีนะกูอยากได้กูอยาก
หลายคนกินนะพี่น้องเนาะ
ได้แต่ละอันอ่ะมองมองมากินมอง
ต้นเห็นหนึ่งกูนะ
จูบเลยเด้
เห็นได้หนึ่งแล้ว
เอ้ยเขียมกาเอ้ยเขียมก็ยังบ่ได้เอ้ยเขียมก็บ่ได้
กินหลายคนพี่น้อง
เพราะว่าไอ้เขียนให้คุณบอก หน้าที่ไอ้เขียนก็ได้อีหยัง
มันคือเบาแต่
เอามักถั่วบ่ถึงบ่มอง ผักหลายพูดจนบ่ถึง
ใช่ ไอ้ก็บอกว่าความเขา
จากกัน
มาพี่น้องมา
เงินกับปีอยู่ให้มันมีบ่
เอาจากแล้วขอยบ่ได้เอามา
แค่ยังน้อยเดียวนึงเด้อ
ให้เด็กน้อยไปเอา
ปีกูเบิดบ่เสือ
อ่าเป็นตาแซ่บ
พอกินค่ะ
แม่สองบนนี้
นี่นี่นี่เอา เอาเด้อเด็กเด็ก
เออเออ
มามา
เด็กเด็กแกน่ะยังกินเด้อ
ไปเอาถ้วยมาไปคอยสิเห็นให้ลูก
เอาถ้วยกับเอาจานมานำได้ผ้าเด้อคนงาม
พอมึงกินอยู่บ่กระปุ้นอีกก็ได้
อิ่มซูชิเด้อบ่จ๊ะ
ถ้าบอกกินเด้อ
จะอิ่มซูชิบ่
กินนะจะหน่อยบ่ได้กินนะ
บ่มีแนวกิน
ยังซูชิ
เอ้ากูบอกว่ากินแอปเปิ้ลแล้ว
ซูชิ
โอ้ยแอปเปิ้ลกับกูว่า เออเอ็มบ่ได้กระปุ้นมึงกินได้บ่บ่เขามันมาสอน
ไปเออมา
มึงเด้
เจ้าจ้าไหม
มา
ไปอยู่เพื่อน
เนาะแซ่บ
บอกแล้วกูเห็ดหนักกว่ากูขีดเอง
กินหลายคนครับ
มึงไหนเขียนมาเป็นหมอขอเลี้ยงหมอ
จำหนึ่งก็พอเลย
ลายเด้อ
กูเขียนว่าหมา
โอ้ย
เด็กหน่อยสอง
อหย่างเงี้ย
หลายหลายคน
ปรุงอะไรก็ไปกินอยู่พุ่น วันตื่นต้องเพลงใจหาย
คนงิด
ปรุงปรุงกันไปกินอยู่โต๊ะ
ไปปรุงของเจ้าหัน
ข้อหนัง
เพื่อน
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไปก็ข้างล่างไปก็มันจะอยู่กัน
อืม
มานี่มานี่สิปรุงให้มานี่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 
ข้างล่างไป เที่ยวทัวร์กันเลยอู้
เออก็มาเขาก็ติดข้อมือเขาคือกัน
ซึ่งแม่หมามาใส่อันนี้
โอ้ยเนาะ สะระแหน่อะไรเนาะ
อาหารมันปรุง
กูเริ่มอารมณ์บ่ดีเลยเด้อ
เอาเร็วเร็วเออยังปรุง
ใส่บ่น้ำตาลนี่
ใส่
ให้เพิ่นปรุงเองเลยนะ
ใส่ผัก
เอาถ้วยใหม่มาที่ตักออก
บอบอใส่ไปเลยเออ
เดี๋ยวเพิ่นสิตักออกเอาผ้าบ่ เปลี่ยนถ้วยมัน
พักอีหยังบ่มีผักนะ
ผักบัวผักบัวผมอ่ะต้องกินผัก
หมักเผ็ดเด้
ป้าน่ะเป็นนักกีฬา
มาเด้อลุงหนัก ลุงหนักก็อยาก
เผ็ดเด้
อ๋อ
เอาไปเอา
เดี๋ยวบ่นะ
แล้วบ่
ก่อน
หมักเผ็ดเด้แม่
ถามมันนะให้นะบ่ถามถามนำนำนำอยู่
เออลืมลืมลืมเอาหันไหนลูก ลืม
มื่นมื่นใส่พวก
เนี่ยมันถามอยู่ฮะ
บ่วงมาเลยบอกเอามื่นใส่พวก
มา บ้า
เอาให้มาให้ก่อนบะ
อืมบ่
โอ้ต่อกันแท้เนาะไปกินพู มึงคือบ่ต้มคนละเทื่อมึง
อันเนี้ย
อืม
น้ำไม่ฮะไม่ต้องคนละเถื่อ
บอกมันคือ
ฮะก็มาเอาลง
มีกลิ่นหน่อไม้
อืม
กลิ่นสม
นั่นก็เอาลง
ขนาดต้มแล้วล่างได้จะได้เอาลงเงาะเงิน
แม่
ๆเออหน่อไม้บ่สดบ่
ต้องใส่น้ำมันละอืม
น้ำไม่อืมน้ำไม่เอามาจาก
มาเลยวันนี้
มันคือน้ำไม้อันนี้
ไปเอาอันไม้ทูให้แม่ไปกิ่งหนึ่งไว้ย่าย่า
เออทำไม
ฮะ
ไปเอาไม้ทูให้แม่อีกไว้กิ่งหนึ่ง
น้ำไม่เนื้อ เพื่อมันสิได้ขายเนาะที่ต้นหรือซื้อเขาสิซื้อ
อย่าอย่าจะให้ลูกแล้วล่ะ
ได้ค่ะลูก
ไปเอารถไปเอารถกินดูนะเจ้าค่ะ
เอารถเอารถ
นายคนแซ่บ ห่อน
อ๋อไม่มาล่างเลย
เอาเห็นแต่ขึ้นมามันก็ขุดทิ่มแหละ
มีอยู่บ่ล่ะ อ๋อ ใส่อยู่
หนังดีกว่า
ก็เอาตั้ง
เป็นกด
มันกระเทิน
ก็แอ
อืมเอาสั่งนะ
มันกระเทิน
อืม
อืม
บ่อนยาก
ให้บ่มองแม่ไปตักให้มาอย่าแกล้งหัว
ไปจุดกัน
รถ
กินเลยยังมากหลาย
เป็นรถ เอากระปุ่นมาให้ก่อนนะเครื่องจับ อืมเปื่อยเนาะงูเปื่อยเนาะ
อืมจับมองโดนเนาะ
เปื่อยอ่ะ เครื่องจับนะวัด
โอ้ยตกซ้ำ
มุดบ่ เดี๋ยวไปซื้ออะไรหน่อยผัวเจ้า
นี่ก็
ซื้อสิได้
บ่มีบ่
ซื้อสะพอน
ล้างเอา ล้างเอาไหม
ซื้อสะพอน
ล่างเบิดแล้ว
วางเค้กอ่ะดิ
ล้างไปเลย
อ่า
เอื้อง ขอบคุณ
อ้าวแล้วเฮาสิกินหยังค่ะ
ซื้อเลย ผัวไอ้หน่อยดิสะ
พอกูฮะ มีอยู่
ของเราเด้อ
เออยังกลัวมึงอ่ะ กลัวกูหันเรามีออมเอียน
อืม
ถึงก้อนมาเดี๋ยว
ได้เอาของอีวัดหาเอาให้แอ
ว่าอีมันจะบอก
แอมันเอาบ่วง
ยังบ่อิ่มถ้ายังบ่อิ่ม
เราไปตัก เราไปตักให้ลูกเรา
อีวัดมันเอาบ่วง
ไปเสียบ่วงดอกแอ
จ้า
พุ่งได้ไหม
มึงบอกอะไร เราก็พูดว่าพ่อเราเกรงใจแล้วเนาะ
ไปซื้อ อืมไปซื้อ
ไปวิ่งไปอืม
เราปิดแล้วบ่หันเค้กเนาะ
ห้ามค่ะ
อืมหาให้ใจเลย
มันเกิดไหน
เอา จะไปซื้อกับปุ้น
อืมมา มาเอิ้นนะ
เราขายเออพอถึงเด้แม่เราขาย
รอดนะ
ใครใครเงิน
นะ
หืม
แม่กระพร
ไม่พอกระเฮือง
คน ขายเค้กให้เด้
ขายกระปุ้น
นี่สิบ่
เราขายกับปุ้น
อืม
มาเฮือนแล้วหันปิดระบอ
เออมาขอสิไปซื้อมา
ยังยัง
เอาหอน
เมื่อเมื่อหากินมันอิ่มหมดละบัด
อืม
หมดละ
อืม
ข้าวปุ้นเมื่อกินมันอิ่มเอาข้าวปุ้นมากินมันอิ่มก่อน
อืม
ไปอิ่มแล้ว
บ่เกรงใจแล้ว
ขอยสิไปซื้อให้ค่ะขอยบ่มีเงิน
เอา
ยำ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 
นัว
กินก่อนนะ
มึงก่อนเลยค่ะเอา ไปทำ
คืออย่าง
จับได้ก็เป็นหรอกกระปุ้น
เดี๋ยวไปซื้อมา
คือกับที่เหรอ
เจ้าน่ะ
กับที่ลูกมันกับน้ำก้อน
เอ๊ะ
เด็กน้อยบริกินแบบนี้
อืมกินบ่ได้
อืมเห็นบ่
สักยาบ่
เขากินยาค่ะไม่ชอบ
เขาเป็นหยัง
เขามากินเย็น
อืม
คุ้มเฮาเนี่ย
มันซื้อมาเขาก็อยาก
อยากมากินแล้วเลย อารมณ์
ไปกินก่อน ใส่คัด
ยำยำยำ
น้ำเย็นยังขาลำคนยังสิเป๊ปซี่ จะใส่
อยาก
ไปทำมาได้แล้ว
อยาก
ตกออกมา เรือโป๊ะ
เนี่ย
เขาล้มมันก็มูน
บ่พอกระตื้มอีกน้ำหลายอยู่
น่ะเขาอิ่มแล้ว
ไปซื้อมากินอีก
กินมันเบิดติ
บ่อยากกิน
อืม ตอนที่
กินให้มันอิ่ม
จับซี่บ่กับน้ำก้อนบ่
อืม
หัวจีตอนเด็กน้อยจากโรงเรียนกับบริเหตุ มันต้องหลายคน
ไปดินเองฮะ
อืม
อีโนก็มาบอกอ่าช่วย
ฮะ มาเป็นผิดมันเช้าคนตกมาบ้าน
หึ อืมก็
อันทิตอันเช้าคนตกเอาได้
มาแล้วก็เมื่อนบอกมันถึงเดี๋ยวเมื่อวันจันทร์
อันนานเช้า เหมือนที่
อืม อืม
ลืมเอาผิด
กูก็งงอยู่ มันมาไว้สิมันเช้ามันบ่ได้
อืม
อันเช้ามาไปเลยเออวันศุกร์มาไปมาวันเสาร์
เดี๋ยวมึง
กับเมื่อวันอาทิตย์
สะใจเนาะพักเนาะ
อืมอืม
อืม
ประวัติ
อืมอืมอืม
เออหูจะความแบบนี้แค่นี้
มักพี่กับ
หลานข่อย
สบายมีผู้กิน
เอาถั่วจะไปไหว้ด้วยลูก
มันหลายโพดพัก
จากนั้นบ่ถามให้บอก
เอาน้ำเจ้าอันถองน้ำใส่หมอต่างหาก โอ้ยพวกกูก็ย่องเพื่อนแหละ
เอาผ้ามันชูจะความกว่าอีกอย่าง
สองตัวนั่นน่ะตึกด่ากูมึง
ได้คือส่วนงอกคือ
เอาหูเขาเนี่ย อีกซ่ามันชูจะความกว่าอีกอย่างเอาไปไว้ถั่วเนี่ยไปไว้
ถอกใครทุกไอ้หมอนะ น้ำมัน
เอาไว้ทำไมลูก
เอาไว้นี่ก็ได้เอาไว้เนี่ยเดี๋ยวมันจะมา อย่างไม่กินอะไรขลำ แซ่บพี่น้อง มากับพิษกับอุ่นกับพิษ
เขาอ้าง มันบอกอีนายนะเป็นเสือที่สามไปเลย บาเลย
ได้ได้ เดี๋ยวโห
เราจะก่อนเป็นปัวพร้อมกันบ่
ฮะ
เป็นปัวพร้อมกันบ่
อ่า ไปเบื้องเราเรามาเถื่อที่สองแล้ว อืม
อ่าหลายเถื่อแล้ว
ขลำก่อนทำใส่
แล้วคลำได้ไหน พักคอยย่าน แล้วเมื่อบ้านคอยย่านมันหน้าตาบ่เห็นหนามันมีแนวตั้ง
อืมเราก็กำลังได้อยู่นะ
อ่ะข่อยกระตุ้นคือกัน มาบักหยวกนางลอยตีนกู
อ่ะพ่อพี่น้องสบายก็ได้กิน
ตายเลยดิ โต
อิ่มแล้วเนาะ
ด ตายแล้วอ่ะ
กินแล้วก็นั่งซุ่มกัน
โตดให้ดม
อาหารหน่อย
โตด
ให้ไปอู้เอาให้ไปผัง ไปค่ะ
สุดท้ายนี้สแปงก็ขอขอบคุณขอบใจนำ
ไงก็มีแต่บักสิงแล้วก็แมวเหล่าเนี่ยมันทางบ่ไม่บีบบ่
พ่อแม่พี่น้องเอฟซี เนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาให้กำลังใจ
ครับ
สแปงตลอดมาเนาะถ้าสแปงเห็นผิดพลาดประการใดพี่น้องว่าบ่ถูกบ่ต้องบ่จบบ่งามในคลิปนี้สแปงก็กราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟซี
อ่ะกูมากินข้าวเฮือน
หลายๆพี่น้อง สแปงก็ขออวยพรในใจให้พ่อแม่พี่น้องจงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
เห็นมันลง จวดจวดแล้วจะมาแล้วบัดมีเบาะมันนอนขักๆต่างแต่ว่ามีทูบมีทูบมีเทียนี
ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะเดินทางตลอดปลอดภัยในคลิปนี้สแปงก็ กราบสบายด
อ้าว